สวัสดีค่ะ วันนี้จะมีรถเข้าใหม่มานำเสนอหนึ่งคันค่ะ เป็นรถหรูจากแบรนด์ Mercedes-Benz นะคะสำหรับใครที่กำลังมองหารถหรูเป็นรถบ้านสภาพดีขอแนะนำคันนี้เลยค่ะ Mercedes-Benz E สองห้าศูนย์ ซี จี ไอ ปี สองพันสิบสอง นั่นเองค่ะ มาชมความสวยงามรอบๆคันกันเลยนะคะ เริ่มจากด้านหน้าก่อนเลยค่ะ ฝากระโปรงของเขานะคะ ก็จะมีเส้นสายที่มีความ ยาวนะคะ ตอบรับกับไฟด้านหน้าได้เป็นอย่างดีค่ะ ในส่วนไฟด้านหน้าเป็นแบบโปรเจคเตอร์ bi-xenon มาพร้อมกับ Daytime Running Light นะคะ ในส่วนของกระจังด้านหน้า ก็ครอบด้วยโครเมียมสีเงินขนาดใหญ่เพิ่มความหรูหรา และที่พิเศษสำหรับคันนี้นะคะ ยังมีเซ็นเซอร์ด้านหน้ามาให้ทั้งหมดถึง หก จุดด้วยกันเลยค่ะมาต่อกันที่บอดี้ด้านข้างนะคะ ในส่วนด้านล่างเป็นล้ออลลอยขนาด สิบแปด ค่ะ ถัดกันมาตรงนี้นะคะ Blue Efficiency นั่นก็คือบ่งบอกว่าคันนี้นอกจากจะช่วยลดเชื้อเพลิงประหยัดพลังงานแล้วนะคะ ยังช่วยรักษาสิ่งแวดล้อมได้เป็นอย่างดี ลดมลพิษนั่นเองค่ะ ถัดกันมาตรงนี้นะคะ เป็นกระจกพับไฟฟ้าพร้อมไฟเลี้ยวในตัวค่ะ ที่ตัดกับขอบประตูโครเมียมและเส้นสายด้านข้างตัวรถตรงนี้นะคะ เพิ่มความโดดเด่นให้กับตัวรถนั่นเองค่ะ ตัวบอดี้ของเขามาด้วยทรงซีดานนะคะ ดูหรูโฉบเฉี่ยวนะคะ มาด้วยสีขาว ซึ่งเป็นสีที่ให้ความปลอดภัยมากที่สุดในบรรดาของสีรถทั้งหมดด้วยค่ะ มาดูกันต่อที่บอดี้ท้ายรถนะคะ ก็จะมีความหรูหราดีไซน์ เขาจะมีความมีเหลี่ยมมีสันตรงกลางนะคะ ก็ยังเป็นคิ้วโครเมียมค่ะ เพิ่มความโดดเด่น ไฟท้ายของเขาเป็นแบบ แอล อี ดี ค่ะ และมี Parking Sensor มาให้ทั้งหมดถึง สี่ จุดด้วยกัน ด้านล่างสุดเป็นท่อไอเสียแบบคู่ที่ครอบด้วยโครเมียมสีเงินค่ะ เพิ่มความสปอร์ตให้กับตัวรถนั่นเอง เดี๋ยวลองไปดูภายในท้ายรถ ที่เก็บสัมภาระกันเลยค่ะภายในห้องเก็บสัมภาระนะคะ คันนี้คือกว้างมากค่ะ แล้วก็สามารถวางกระเป๋าใบใหญ่ๆได้สบายเลย พื้นที่นะคะ เขาลึกลงไป แล้วก็ในเรื่องของความสะอาดถือว่าเจ้าของเดิมเขาดูแลมาเป็นอย่างดีเลยค่ะ ค่ะมาดูกันต่อที่ภายในห้องผู้โดยสารด้านหน้าเลยนะคะ คันนี้ถือว่าหรูหรามากๆค่ะ มาด้วยโทนดีไซน์สีดำนะคะ ดูสุขุมค่ะ ในส่วนเบาะของเขาก็เป็นเบาะหนังสีดำเช่นกันค่ะ แถมเป็นเบาะปรับไฟฟ้าทั้งสองฝั่งด้วย และที่พิเศษนะคะสำหรับคันนี้ยังสามารถ memory ได้ถึง สาม ระดับทั้งสองฝั่งด้วยกันเลยค่ะ การดีไซน์ของเขานะคะ ก็จะตกแต่งด้วยลายไม้ Piano Black นะคะ ไม่ว่าจะเป็นแผงประตูด้านข้าง คอนโซลด้านหน้านะคะ เพิ่มความหรูหรานั่นเองค่ะในส่วนของคอนโซลกลางก็จะมีหน้าจอมาให้ค่ะ เราสามารถ control เมนูต่างๆผ่านปุ่ม control ตรงคอนโซลกลางตรงนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ถัดกันมาก็จะเป็นในส่วนของปุ่มปรับแรงแอร์นะคะ แล้วก็ถัดกันมาค่ะในส่วนของเกียร์ของเขานะคะ เป็นเกียร์ปรับที่คอพวงมาลัยเกียร์อัตโนมัติเจ็ด speed นั่นเองค่ะ และยังไม่หมดเท่านั้นนะคะ ตรงกลางก็ยังมี item ต่างๆนะคะ ก็จะเป็นเอ่อเอาไว้ใส่อุปกรณ์ต่างๆนะคะ เป็นช่องเก็บอุปกรณ์ต่างๆนั่นเองนี่ค่ะ ด้านหน้าก็มีมาให้เช่นกันนะคะ สามารถใส่เอกสารต่างๆได้ค่ะ แล้วก็ถัดกันมาด้านหน้านะคะ ในส่วนของพวงมาลัยค่ะ เป็นพวงมาลัย multifunction แบบท้ายตัดนะคะ ตามสไตล์รถสปอร์ตเลย คันนี้นะคะ สามารถเพิ่มเสียงลดเสียงได้รับสายวางสายได้ แล้วก็มีคำสั่งเสียงมาให้ด้วย และมี Cruise Control มาให้ด้วยค่ะ นอกจากนี้นะคะ ทางนี้นะคะยังเพิ่มความหรูหราด้วยแสงไฟ ambient light สีส้มนะคะ บอกเลยว่าอลังการมากๆค่ะ ด้านหน้านะคะ สวยงาม ออปชั่นจัดเต็มขนาดนี้ ด้านหลังจะน่าใช้เหมือนด้านหน้าไหม เดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะ มาต่อกันที่ด้านหลังห้องผู้โดยสารเลยนะคะ ในเรื่องของความกว้างสำหรับคันนี้นะคะ ห้องผู้โดยสารด้านหลังคือกว้างมากๆ นั่งได้สบายเลยค่ะ อย่างเบาะของเขานะคะ ก็นั่งได้สบายถึง สาม ที่นั่งกันเลย และเบาะก็มาด้วยเบาะหนังสีดำเช่นกันค่ะ ตรงกลางนะคะ สามารถดึงออกมาได้เป็นที่เท้าแขนนะคะ นี่เลยค่ะ สะดวกสบายค่ะ และก็ยังเปิดออกมาได้ แล้วก็ตรงนี้นะคะสามารถวางแก้วน้ำได้อีก สองตำแหน่งค่ะ และที่สำคัญนะคะ ห้องกว้างๆแบบนี้ไม่ต้องกลัวว่าจะร้อนด้วย เพราะเขามีแอร์ตอนหลังมาให้ด้วยค่ะ รับรองได้เลยว่าเย็นทั้งคันแน่นอนสามารถปรับอุณหภูมิได้ปรับแรงลมได้ด้วยนะคะ บอกเลยว่าคันนี้นะคะออปชั่นจัดเต็มความสะดวกสบายครบวงจรเลยค่ะ และที่สำคัญนะคะ ความสวยงามคันนี้นะคะ ตกแต่งอย่างแผงประตูด้านข้างตรงนี้เขาก็ยังตกแต่งด้วยลายไม้ piano black มาให้ด้วยค่ะ ทุกอย่างยังอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งาน รับรองได้เลยว่าใครที่ได้คันนี้ไปนะคะ ต้องชอบแน่นอนเลยค่ะสำหรับท่านใดนะคะ ที่สนใจคันนี้นะคะ สามารถเข้ามาชมรถและทดลองขับได้แล้วทุกวันที่ OPENROAD ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเจี๊ยบก็ต้องขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย